ผลไม้ป่าพี่น้อง น้องนาทียังหยิบถึงเลยค่ะ มาหวดขาพี่น้อง มื้อนี้ป้าไพออกมาเลาะป่าเนาะ หาเลาะแย่ไข่มดแดงค่ะพี่น้อง ก็ได้อยู่ดอก จักถ้วยหน่อยนี่แหละมันห่อนบ่ไปไกลเนาะค่ะ อยู่น้ำสวนเจ้าของนี่แหละค่ะ แถวแถวสวนยางนี่แหละค่ะ ตอนนี้เลยมาเศร้าโฮม มาเก็บกินผลไม้ป่าอยู่นี่ กำลังสุกเต็มที่เลยค่ะ เก็บเอาเลยน้องนาที อ้าว ต้นต่ำๆเนาะค่ะ ใกล้สิหายากแล้วค่ะพี่น้อง ใกล้สิหากินยากแล้ว ใกล้สิบ่มีแล้ว ใกล้สิหากินยากแล้ว หมากหวดขา บางหม่องก็เห็นเพิ่นเอาไปขายอยู่นี่เนาะค่ะ นำตลาดตะลี่ก็เห็นเพิ่นเอาไปขายอยู่ค่ะ
ไปเลยฮะ
สุกกำลังเต็มที่ สิง่อมแล้วพี่น้อง สิง่อมแล้ว จักหน่อยก็แห้ว แห้งเหี่ยว แห้วเหี่ยง <laughs> เว้าอีหยังก็ได้ นั่นพี่น้อง กำลังฉ่ำเลยค่ะ กล้องไล่เนาะ กำลังฉ่ำเลยพี่น้อง
แซ่บ
แซ่บแม่นบ่
บ่ได้แดก กินบ่ได้กินมันหล่น
สองหนุ่ม สองหนุ่มมานำยาย
ยายบังนี่ มือชมพูเลย โอ้ ต้นมันเนี่ยฮะ ยายบังมึงมือบ่พี่
มาเด้อพี่น้อง กินหมากหวดข่า กินเลย แซ่บหวาน บ่มีฝาด ออกมาเที่ยวป่าจ้า
มันหวานนิดนึง
ออกมาเที่ยวป่า ส้มป่าส้มเมืองเนาะค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยเด้อค่ะเด้อ พี่น้องเพื่อนๆทางยูทูบก็ได้ ป้าไพก็ยากอยู่เนาะค่ะเนาะ ระยะนี้ เป็นผู้เฝ้าคนป่วยค่ะ พี่น้องก็เลยห่างเหินเนาะ จากยูทูบไปจักหน่อย คนป่วยค่ะ เพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาเลาะสวนเลาะป่าค่ะพี่น้อง คนป่วยก็พ่อบ้านล่ะค่ะ หายแล้วออกจากโรงพยาบาลแล้วเนาะค่ะเนาะ สว่าง โรงพยาบาลสว่างแดนดินเนาะค่ะ กลับมาอยู่บ้านแล้ว อาการก็ดีขึ้นแล้วค่ะ มื้อนี้ป้าไพก็ได้โอกาสออกมาเลาะป่าเลาะสวนพอดีมาพ้อหมากหวดข่าค่ะพี่น้อง กำลังสุกเนาะค่ะ ถ้าบ่มานี่รับรองว่าหล่นถิ่มเบิดล่ะค่ะ เป็นอาหารนกเนาะค่ะ หวานฉ่ำค่ะพี่น้อง
บ่กินได้บ่นะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามารับชมนะค่ะเด้อ ป้าไพไปหาบ่ทันใดก็ขออภัยหลายๆค่ะ เดี๋ยวถ้าว่างๆก็สิไปดอกค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ช่องน้อยๆของป้าไพค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าไพเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ